อะไรอ่ะ ฮะ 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 อะไรมิติคามุยเหรอ คืออะไรก่อนโคตรคว้างระเบิดไปก่อนแป๊บนึงนะทุกคนผมกำลังเอ้ยเอ้ย อู้หูโดนพวกเดียวกันเองมาเดี๋ยวมึง หวดเข้าไป finisher ได้ยัง กดเถอะได้โปรดหัวเตะขาจี้ที่หัวนม เรียบร้อยมา หมดแล้วเนาะ เล็กโอ้โห นี่กู stealth แบบไม่สนใจว่าข้างๆมันจะมีใครมามองไหมนี่นิ่งเงียบพอไงตึงพอ ตึงพอ โอ้เทกดาแม่งเลยไม่มีใครเห็นกูหรอกอุ้ย ก็มาดิวะ เออ เออให้มันรู้ซะบ้างนี่ไง เคยที่ไหนเราล่องหนนะวิธีของคนขลาดเบ้ยเปล่ากู stealth แตก
Nothing won't be lost if you try. I'm pretty sure it's worth. You'll change your life. Nothing won't be lost if you dive so deep into my heart. Nothing won't be lost if you try.
เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง prpirate Channel นะครับกับเกม Spider-Man Miles Morales โอ้โห นี่น่าจะเป็น part ที่ห้าแล้วห่างกันไปสักพักหนึ่งนะครับพอดีผมมีอาการไข้เนื่องจากแพ้ฝุ่นละอองนิดนึงนะครับก็คือเออ เออทุกคนใครยังไม่รู้บ้างว่าผมเรียนอยู่ที่มอเกษตรเออผมเรียนอยู่ที่มอเกษตรแล้วก็มีขายของนู่นนี่นั่นด้วยแล้วก็แพ้ฝุ่นแพ้ควันอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้คลิป Spider-Man เนี่ยล่าช้าไปนะครับ ระหว่างนี้ก็จะมีเอ่อคลิป Kena Bridge of Bridge of Spirit นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นพวก Sackboy อะไรเงี้ยเนาะลงมาให้ทุกคนดูใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่วงแปลเองมันยากลำบากเกินไปของเกม Spider-Man Miles Morales เดี๋ยวกินนมตาช็อกโกแลต นมที่ไหนตาช็อกโกแลตมากินนมก่อนเมจิ ซี พี ชิวๆไหม จุดสีเหลือง quest ของเราคืออะไรอะ รู้สึกเสียงมันเอ็กโคนิดนึงเนาะ น่าจะเป็นเพราะไฟล์เสียงมันซ้อนทับกันปะ แบบตอนที่เราอัดอะไรเงี้ย อะไรอะ ฮะ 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 อะไรมิติคามุยเหรอคืออะไรก่อน ค่อนข้างฮานะเมื่อกี้ เฮลิคอปเตอร์เข้าไปเฮ้ยโอ้โหยิงกันหนุบหนับนี่ไงครับ takedown มาดิแล้วเอ้ยเดี๋ยวเกือบโดนหลบมาได้ไหมตีด้วยถังแก๊สเอ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่ซ้อมไปก่อนเอาโขดคว้างระเบิดไปก่อนแป๊บนึงนะทุกคนผมกำลังเอ้ยเอ้ย อู้หูโดนพวกเดียวกันเองมาดิมึง หวดเข้าไปเตะต่อยเอ้ยกระลอกวิ่งหนุบหนับหลบมาดิ ไหนวะเดี๋ยวหมุนกล้องหมุนกล้องแป๊บ เอ้ยตรงนี้มันปุ่มอะไรอะ ลืมอะ นี่ไงครับมัวแต่ยิงปืนไม่ได้มองจากคนข้างหลังโอ้โหกระโดดเสยกลางอากาศเดี๋ยวอย่าเชียวกระโดดขึ้นมา Venom Jump แล้ว Venom Smash ได้ไหมไม่พอ เอ้ยใครมันเล็งอีกวะหลบมาอีกถือหวดเขาให้แล้ว finisher you are ready ว้า เอ้ยสนุกอะไรขนาดนี้วะเกมแม่งอย่างมันโคตรเดือดออกไปนี่เฮ้ยเหวี่ยงมันแต่บ้านเยพรตีด้วยรถถังฝากระบอกจากล็อกซอนรถถังไม่ใช่ถังธรรมดาถังขยะเฮ้ยเมื่อกี้ finisher ได้ฮูหวดเขาให้อย่างเงี้ยครับเตะที่คางหลับหมดอะบอกเลยถ้าเขาเรียกว่าฟาดหางจระเข้ เฮ้ยอะไรระเบิดไม่กินแกเอาไปกินเองเฮ้ยทำไมมันดูโดนเบาจังอะแต่ทำไมดูเรามันแรงเข้าใจไหม หลับเถอะ อะไรไม่รู้แหละกูกดโอไว้ก่อนเฮ้ยยังเหลืออีกตัวหนึ่งเหรอ หูยสเมัท เรียบร้อยครับท่านผู้ชม finisher ไปต่อดีกว่า อู้ อยากลอดใต้ระหว่างไอ้ถังน้ำได้ว่ะแต่คือแบบมันกดไม่เคยพอดีเลยอ่ะผมเห็นเห็นบางคนทำนะนะอ๋อ แอล หนึ่ง เอ็กซ์ เหรอโอ้ยอันนี้คือเท่ว่ะ Venom Jump ใช่ปะอู้หู slow motion มันกดยังไงวะทุกคนตอนอยู่กลางอากาศผมเห็นตอนที่เขาทำคลิปอะไรเงี้ยมันแบบมันดูเจ๋งอะ เร็วๆนี้ เร็วๆนี้ที่หมายถึงประมาณปีสองปีหรืออาจจะ สองสาม เดือนแล้วอาจจะมี Spider-Man สอง มานะครับเอ้ยเอากดอะไรลงไปอ่าครับทุกคนลุยกันต่อ เหตุผลที่เสียงของเจ้ามันก้อง นั่นมันเป็นเพราะอะไรกัน ฉันไม่เข้าใจจนมาถึงวันนี้เฮ้ยมีโจรอีกแล้วเหรอไอ้พวกนี้นี่แบบไม่เคย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เมื่อไหร่เราจะไปถึงวะมันมีอะไรที่การเคลื่อนที่ดีกว่าโหนใยไหมถึงแม้ว่าเราจะชอบเรื่องการโหนใยเป็นพิเศษก็ตามทีนี่ไงกูโชว์ท่ากับท่านผู้ชมซะหน่อย มา ปีนครับวอรันวู้ฮู้ โดด ถึงยังวะเนี่ยไม่ไหวแล้ว โอ้โหไกลจัด ทำไมเราไม่วาร์ปวะ หรือเปล่าเอ้ยคนละเกมหรือเปล่า นั่นมัน Ghost of Tsushima ปะ หรือเกมนี้ก็วาร์ปได้ถ้าวาร์ปได้ก็ดีอันนี้คือกูโง่มากถ้าเกิดกูไม่รู้ เฮ้ยใครเล็งอะไรเฮ้ยเกือบไปแล้วมึงนี่ครับหลบโอ้โหเห็นกูเป็นหมูเป็นหมาจะจับอะไรอย่างเงี้ยเอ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 ้ยแรงไปหวดออกไป <coughs> แหละ ไอเฮ้ยเฮ้ยล่องหนแล้วครับไม่เกี่ยวกับใครที่ล็อกเป้าได้โปรดเคารพผมหน่อยล่องหนอยู่นะเว้ยนี่ไงไม่รู้เรื่องอะไรบ้างเลยตีด้วยทางเขียวได้ไหมไม่ได้ finisher เอาระเบิดไปคืน finisher ได้ยังกดเถอะได้โปรดหัวเตะขาจี้ที่หัวนมเรียบร้อยมายังไง ยังไม่ตายอีกเหรออุ้ยกูโดนจนได้แม่งเอ้ยมาล็อกเราอีกแล้วหลบมาดิ เออฮือฮือ ถีบลงไปโอ้โห นี่ไงโอ้ยไอ้ rocket มันเหมือนจะสวนได้วะทุกคนเดี๋ยวก่อนรอบหน้าบอกเลยว่ามีตึง อยู่ไหนวะเฮ้ยจับทันปะไม่ทันเฮ้ยทันอยู่ ทันปะวะอันนั้นคือใช่ปะ หลบ มันตั้งใจจะเอาไอ้นี่จับเราอย่างเดียวเลยไอ้ไอ้สี่ไอ้ไอ้แหไอ้ห่วงอะไรเนี่ย หยุดสักทีเถอะได้โปรดเถอะถือว่าไอ้โฟกขอร้องเหรอวะ เอาเสาปูนไป ไม่ใช่ปูนธรรมดาจะเป็นปูนปลาสเตอร์แล้ว finisher จบได้สวยๆแบบล่องหนอ้าว จบตอนนี้แหละรอใต้วางขาเล่น หมดแล้วเนาะ เล็กโอ้โห ให้มันได้แบบนี้สิวะมันอยู่ไหนวะ ไหนเอ่ย เฮ้ย อะหัวโผล่มึงโดนกูวันนี้นี่ไงมันเฟี้ยวเหรอปืนอะเอาตัวเองให้รอดอย่าเอาไว้แต่ยิงจับกุมผู้ร้ายโยนได้ไหมลาลับ อะ เสียงทำไมยังอยู่วะ กูถามจริง ทีเพอะ บาย <laughs> ง่ายไหม แค่ถีบลง เฮ้ยกระโดดหันหลังเอาว่ะโคตรเฉียบ Miles Morales Spider-Man ที่เท่ที่สุดในโลกผมชอบมากกว่าปีเตอร์พาร์เกอร์อีกนะอันนี้ความเห็นส่วนตัว ไม่รู้ดิชอบชุดดำเท่เราใจกว่าเยอะ นี่อะไรอ่ะคืออะไรบ้างเอ่ยเอาไปก่อนเลยไม่รู้ เนี่ย อ๋อเหมือนจะปลดล็อกอะไรสักอย่าง อืมน่าสนใจแต่ยังไว้ก่อนอันนี้ล่ะนี่ก็น่าสนใจแต่ยังไว้ก่อนนี่ล่ะ ระเบิดเหรอเหมือนกันเอายังไว้ก่อน แล้วมี skill point อยู่หนึ่งอันครับท่านผู้ชมที่เคารพที่น่ารักทุกคน อ๋อจริงๆมันแบ่งเป็น Venom พวก skill นะเราเอาไปในนี้แล้วกันเออไม่รู้อะไรเออเอาไปก่อนแล้วค่อยมาดูอ๋อ Venom Punch ใช่ไหม Venom Attack เนี่ยเออตอนจบเนี่ยมันจะ อร่อยไง <laughs> อะไรวะ ตอนจบอะอร่อยไง ไม่ใช่ว่าไม่เปิดใจแต่ว่ายังไม่เปิดตัวฉันน่ะชอบคนหัวครัว ไม่มีใคร <laughs> มันร้องไงวะ ไม่รู้ว่ะแต่คือชอบฟังแต่ร้องไม่เป็นทำไงดี อุ้ยใครเขาตั้งจุดแบบ mission ให้มันใกล้ๆหน่อยไม่ได้ไง โอ้โหผ่านไปแปดสิบนาทีเวลากูหมดไปกับการหวนเยเล่นไปมาที่ไหนครับเนี่ย ที่ไหนวะ
Should find a low profile way in.
อ๋อ แล้ว
I don't draw attention.
น่าจะเห็นโปรไฟล์อยู่ข้างในนี้เหรอ โปรไฟล์ใคร อะไรวะ กูแปลมั่วเลยเนี่ย ไป เราไปกันเถอะ เราเข้าไปดีกว่า เอาละ
Hello?
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
Man, this place is dusty.
โอ้โห เพื่อนที่นี่สกปรกชะมัดตาของเราเนี่ยสุดยอดมากผมบอกเลยนี่หันซ้ายหันขวา
It's been here a while.
อ่าฮะฉันอะไรอ่ะอ่า
I used to love playing hide and seek in the shop with Finn. It was like our own private world.
ไม่รู้
Finn and I spent a whole summer helping Rick repair old guitars.
เออ
Any, anything he couldn't fix.
ก็
Rick C S U textbooks.
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
He took night classes so he could keep riding the shop during the day.
อ๋อหนังสือ ของลิกสอ เอสยู
Guy was unstoppable.
Tech Book อืมเกี่ยวกับฟิสิกส์เอ่อการฝึกฟิสิกส์ใช่ไหม Particle Physics
Someone left their lights on.
โอเค มี ไปเฮ้ยเมื่อกี้สามเหลี่ยมอะไรแบบๆใช่ปะวะเอาไม่ใช่หรอ จุดอะไรจ๊ะ สำรวจแป๊บ
Rock saw an I D for Ella Sterling.
ไหน
But the photo is of me.
ฟินเหรอ รูปของฟิน พลิกได้ด้วย เอาไม่ใช่พลิกแบบ rotate เฉยๆ โรทาทีไง แล้วไงอ่ะ สำคัญไหมลิสอ๋อนี่ไง เอล่าวันนี้ เออเอล่าดีเซนแมทยู อยู่บัตรเออฉันเนี่ยเออเออผมเออใส่หมวกเหรออืมอาจจะใส่หมวกคืออะไรน่าจะเป็นคำทั่วไปที่หมายถึงว่าอร่อย ฮะนั่นกดได้อีกแล้วฮะ อ่ะ
Someone bricked this up recently.
อ่ะแต่ไว้ก่อนน่าจะไม่สำคัญ โอ้โห อันนี้ ดูรับลมคมในสุดๆมันมีแสงสีม่วงผมเดาว่า ต่อยไง เตะไง นี่ไงตังแบบนี้ตั้งหากล่ะ
Okay,
นี่เรา ใจกว่าเยอะโอเค
this is a secret room.
นี่มันห้องรับนี่นาห้องรับไม่ต้องกระดกลิ้นนะน้องๆทุกคนพี่ๆรอลิงเนาะอย่าเออ โฟก
Video file.
ผมด่าตัว เอง
Six months.
อ๋อไฟล์วิดีโอเออจากหกเดือนก่อน อะไรเอ่ย ขออะไรให้ตึงเครียดมาก เฮ้ย โอ้โห โอ้เรามีเวลาไม่นานเออ ป่วยเหรอ ใช่ไหม เออพวกเราต้องเออให้หน้าที่ฉันเองไปเป็นฉันเอง คุณพอไหมที่เราจะทำแบบนี้ เอ่อสารพิษจะปล่อยไปทั่วเมืองเหรอ เหมือนเราจะช่วยแบบ ป้องกันเหรอ ฟิลป้องกันป่ะ
Then we wipe all data.
แย่ละ
Make more of this stuff?
แต่โฟกว่าใช่ ต่อมใต้สมองผมบอก
I'll record us.
โปรเจกต์ ดี โอ อี
Video, video
โอเคเรา
straight to the bugle.
บันทึกอันนี้ไว้เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นวิดีโอนี้จะเป็นหลักฐานอะไรอย่างงี้ป่ะโอเคเยี่ยมมาก เราพร้อมที่จะช่วยนิวยอร์กหรือยังพร้อมแล้วค่ะ ช่วยนิวยอร์กเหรอ จากล็อกซอนเหรอ วิดีโอที่สอง ไอ้บ้าเอ้ย มันไม่อัพโหลด โทรศัพท์ของฉันมันพัง สติฟิน อยากจะพูดอะไรกับสังคมกันแน่ครับ ตั้งสติ ฉันจะไม่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเออฉันจะไม่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นคืนนี้หรอ ฉันสัญญาลิก ใช่ปะคืออะไร เธอพยายามที่จะ มีบางมีบางอย่างเกิดขึ้น เอ่อจุดที่อยู่สุดท้ายของโทรศัพท์ฟินอยู่ที่ไหนถ้าเกิดฉันแฮ็กมันแล้วหาเจอแล้วก็ หายตัวซิเอาซิไม่เอานะเดี๋ยวหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ล่องหนล่องหนล่องหน ล่องหนได้แน่นอนคือพระเอกล่องหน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 ตายฮะ เขาอยู่นี่ อาเจ้า ลาละ เกือบไปแล้วเวลาวัยรุ่นชุดแดง ก็ไม่รู้ดีกูเธอมีใครละเอาหัวหมูแม่งเลยนี่เอาไม่หมู นี่กู stealth แบบไม่สนใจว่าข้างๆมันจะมีใครมามองไหมนี่นิ่งเงียบพอไงตึงพอตึงพอ โอ้เทกยาแม่งเลยไม่มีใครเห็นกูหรอกอุ้ย ก็มาดิวะเออเออให้มันรู้ซะบ้างนี่ไงเคยที่ไหนเราล่องหนนะวิธีของคนขลาดเบ้ยเปล่ากู stealth แตกเนี่ยหวดเขาให้ดีผู้หญิงไม่สนจะเป็นคนชั่วเฮ้ยเอ้ยนี่ผู้หญิงหรือผู้ชายไม่สนใจครับคุณคิดผิดแล้วเฮ้ยหยิบสิ หลีกไปกลางอากาศก็ลุยมาแล้ว ล่องหนแล้วเป็นไง นี่ไงต่อยหัวแม่งอีกอะ <coughs> ใครโดดมาวะ หลบแป๊บมึงชอบปาระเบิดกันนะนี่ไง ต่อยไปดีเขาเรียกว่า Venom Punch ไอ้ตัวนี้คือขยันยิงอ่ะยังไม่หยุดเล็งกูอีกลวด ไงจ๊ะคนสวยช็อตไปตัวแข็งทื่อ อ้าวตกเดี๋ยว ระวังปืนมันอันตรายเข้าใจไหม นี่ไงมันไม่ควรจะพกพา ออกมาในที่สาธารณะเออให้มันรู้ซะบ้างโอ้ยมันยิงแรงโคตรแท้ไว้หยุดใช้ที่เหอะนี่ไง โอเคละกลับไปที่คอมพิวเตอร์ หาโทรศัพท์ของฟินบางทีอาจจะตกอยู่มีบางอย่างเกิดขึ้น โอเค Tinkerer เอาละได้ที่อยู่แล้ว โอ้ มีคนแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ My Morales เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าถูกับอิด เจ็บ ขอเก็บอันนี้ดีกว่าทุกคน มันจะได้ไม่ไอ้นี่เกินไปเนาะจะได้ไม่ตึงเครียด คือจริงๆคลิปนี้กูตึงเครียดยังวะยังเลยเนาะจริงๆก็ยังไม่เชิงตึงเครียดสักเท่าไหร่แต่ก็เอาเถอะ อาน่าจะได้ เก็บ quest ย่อยไปไงทุกคนเออไม่มีใครชอบหรอทุกคนชอบ quest ย่อยผมรู้ เออใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเรามาพูดคุยใต้คอมเมนต์ได้ด้วยเนาะ โอเคกดไลค์แล้วก็ติดตามนี่สำคัญมากๆเอาล่ะไปที่ลำแสงสีแดงนั่น สักครู่ และกูหวด มาดิ takedown Venom jump แล้ว finisher smash ไอ้เอาเอาเอาตัวแข็งแล้วนี่ไงฮะไอ้ทุยลงไปลงไป <laughs> สู้ตรงๆไม่ชนะแน่ๆเฮ้ยจะหวดนี่ไงเสยไปก่อนครับ หมด เกลี้ยง เกลี้ยงเก่าบอกเลย จบหมดสิ้น เฮ้ยลอใต้ขวาเอ้ยลอใต้ขาไม่ใช่ลอใต้ขวา หิมะตกนี่คือเข้ากับไมโมลาเลสมากชุดสีดำตัดกับสีขาวที่สุด จบยัง เหนื่อยว่ะ ไม่เล่นที่มือมันเจ็บที่คอว่ะ กินนมเมจิตาช็อกโกแลต เอ้ยกินตาเมจิตานมช็อกโกแลต เว้ยเท่ชะมัดญาติขาแล้วค่อยโอ้โหเร็ว ตื้อดื้อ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 ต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 ื้อฉันมาแล้วจ้ะรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้จะอยู่หนใดเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้แล้วกูมาแล้ว มึงรอกูแป๊บจะถึงแล้วสามสองหนึ่งเตรียม action เอ้ยติดติดติดคอมเพรสเซอร์แอร์เขาเรียกว่าคอมเพรสเซอร์หรือคอมพิวเตอร์หรือว่าโอเลเลอร์อะไรของสักอย่างวะมึงลองแบบสี่สิบสองเมตรเอาละอุ้ย เจ๋อู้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 โอ้ โอ้หาเราเหรอ แป๊บหนึ่งขอ stealth ขึ้นบิก เอาละ สักครู่สักครู่สักครู่ มันโดนแน่วันนี้พวกมันทุกคนเอาละคนไหนก่อนดีการ stealth ของเรานี่เป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว ไม่เคยแพ้ช่องไหนไม่เคยแพ้ใครบนโลกใบนี้เพราะว่าโฟก prpirate เนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นที่สุดในโลก ไอ้หมอนี่ใส่หูฟังไม่ได้ยินแน่อ่ะอ่ะเก็บข้อมูลศัตรูไงเขาเริ่มตัวนี้ก่อนเลยครับเซฟเอ้ยห้อยไว้ติดต่อฝาผนัง อ่าประดับประดับ อ่ะยังยังดึงก็ตกใจดึงก็ตกใจ ยังยัง อ่าโหนมาทางนี้กันแล้วว่านี่ไงตัวนี้เนียนโคตรไม่มีใครมองเห็นเด็ดขาดเออเออเออเฉียวหูเฉียวหู ขี้เกียจ stealth แล้วนะ พิมพ์แม่ง แสบกันดิช็อตตะแรดตะแรดนี่ไงตีด้วยฝาท่อเต่าดินจาปรากฏกายมาครับ อะไรอันนี้คือหวดเลยเหรอพร้อมหวดเลยใช่ไหมหรือไงฮะงงไม่หลอนสิเฮ้ยหวดไปก่อน finisher ได้ด้วยนะตอนเนี้ยเออหลบมาแล้วเตะนี่ไงหูฟังมึงทะลุหูซ้ายทะลุหูขวาหลบมาครับเฮ้ยมันยิงเข้าเนื้อ Venom Punch โอ้เดี๋ยวรอกูแป๊บขยันยิงซะด้วยเอ๊ะหมอนี่ เออหลีกไป ตาย ตายตาย มาเอาเฮ้ยเข้าไปข้างในฮะ ทำไงอ่ะ แป๊บหนึ่ง เพลงมันไม่จบ แล้วค่ะ ข้ามไม่ได้ซะด้วย เราต้องเอาไอ้หมอนั่นเท่านั้นเอาละ <coughs> จริงจัง จริงจังเกมมิ่ง ตอนนี้แหละมึงมึง เวนอม จบ ยังอีกเหรอ เอาดี โอเค เรียบร้อยเอาสารอาหารเย็น
Like, anywhere in New York.
ยังดีทุกคน skill เรา up ได้ด้วย up skill ก่อนละกันก่อนจากลากันไป นี่น่าจะ สมแก่เวลาแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวไว้ part ห้าพอแค่นี้ดีกว่า สนุกมากโคตรเดือดขอบคุณมากๆนะทุกคนกับเอ่อผลตอบรับที่ค่อนข้างดีอันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เออแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับวิจารณ์เป็นทางเชิงสร้างสรรค์เนาะจะติจะอะไรก็เชิงสร้างสรรค์โอเคผมพร้อมแล้วก็น้อมรับฟังทุกความเห็นนะครับ เราจะไปตอบพยายามตอบทุกคอมเมนต์คือตอบอยู่แล้วแหละโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับกับ Spider-Man Miles Morales ช่วงแปลเองยากมันลำบากเกินไปจริงๆเราก็ค่อยเก่งขึ้นนะภาษาอังกฤษอืมนิดนึงนิดนึงนิดนึง โอเค part ที่ห้าจบลงแค่นี้เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ part ต่อไปครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ
Something happened to her brother. Something bad.